อะไร
เอาแต่แพ้
มันเหลือเท่าไหร่
มันเหลือหลายอยู่เพราะว่าน้องเพิ่งสั่งมาสองลัง
แม่นบ่
ไม่
เอาพันหนึ่งก็ได้
เอาอย่างนั้น
เอาพันหนึ่งก็ได้
พันหนึ่ง
พันเงินก็ได้
โอเค
เส้นคือเก่า มากัดไม่นุ่น
ไม่กัด
ย่านละเด้นี่ เอ้ารถเราสองคันเลยบ่ โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่มาดูปานเจริญน้องนุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเท่าไหร่สองพันสิบหกหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูว่ารถ สี่ห้าปีสภาพจะเป็นยังไงครับ ก็อย่างที่บอกครับนี่ เพราะว่า นี่เห็นไหมครับเหรียญด้าน ดูไงมันก็ดูไม่เก่าครับ มันก็ดูสภาพเหมือนวันที่เราออกมาครับ ตัวนี้ปานเจริญใช้วินคกนะครับ ยอยก็ยังเป็นยอยเอวครับน่าจะสี่ห้าปีแล้ว โอ้ยเครื่องจนมองไม่เห็นแล้วครับ ไม่รู้ว่าโค้ดอะไรครับ เจ โอ แปด สี่ ครับ ปีไฟครับ ไดกินยี่สิบสามครับ มอเตอร์คายาบ้าครับตัวเดินสิบสองครับ มันเป็นมอเตอร์ โอ้คันนี้ยังเป็นปาก ปากเลนแล้วครับ ตัวนี้นะ โอ้ถ้าขายนี่ราคายังได้อยู่นะครับราคาก็ สองพันสิบหก สี่ปี น่าจะ ล้านห้าครับยังได้นะครับ เพราะชื่อเสียงเขาได้ครับ เขาไม่ได้แทงนี่เขาแทงล่างนะครับเนี่ย ถ้าแทงวันนี้ก็ เปอร์เซ็นต์ที่คอมันจะสายมันก็มีน้อยครับ คอสั่น มีน้อยครับเพราะว่ามันแทงล่างแล้วก็ มันไม่หนักปั๊มครับเวลายก เอ็นล่างเขายังเป็นเลทอยู่เลยครับเนี่ย
ที่คาเฟ่
เอามาอธิบายสมน้ำหน้าคุณไหม
เลี้ยงบอกพ่อ ไปไปเอามาแล้วพ่อก็บอกว่าเอาเลี้ยงเลยเอาหอยเลี้ยงเลย
เรื่องหัวต่อหาเรื่องหัวงอกแล้วนุ่นเลย มันจะหัวงอกตอนเป็นสาวเลยเนี่ย
เอามาต่อเอามาปล่อยไว้ก็เอาละ
นี่คือจะไม่ได้ออก
<laughs> มาอุดหนุนแมสน้องครับ ก็ ส่งเสริมครับ ที่จริงน้องอยู่เฉยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากครับ ดูมูลมั่งมรดกน้องนุ่นครับ สองพันสิบหก ครับ จริง ปานเจริญครับ
สวัสดีครับ
เห็น
อ้าวสวัสดีพี่
เห็นเสาตู้เขาไหมครับ
ร้อนไม่ไหว
จุดเสาจุดคานเขายังเป็นเหล็กครับ เขาไม่ได้ใช้สแตนเลสนะครับ ตัวนี้ปีไหนนี่ สองพันเท่าไหร่ อู้ไม่ธรรมดานะครับ มีปานสองคันนี่ ก็ เกือบเกือบห้า ห้าล้านเลยนะครับ แต่มันยังไม่เป็นท่อมุดครับ มันเป็นท่อพาดอุ้มอยู่ สิบหกเหมือนกัน ก็ ดาวเขายังเป็นลูกเหล็กครับ เขายังเป็นเหล็กอยู่ เขายังไม่ใช้เหล็ก เพราะว่า เห็น บอกว่าปีนี้น่าจะทำเป็นเกลียวดันครับ มันเป็นผุๆอยู่ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำที่ไหน ลูกเกลียวยังเป็นใบเหล็กอยู่ครับ ซื้อพร้อมกันเลยป่ะครับ รถเกี่ยวสองคันเนี่ย
นะ
ซื้อพร้อมกันเลยป่ะครับ
มัน คนละปี
คนละปี
เออแต่ว่ามันมันหัวปีท้ายปีนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันไอ้เที่ยวเขาแล้ว อันนี้มันออกคันนี้มันออกไอ้วันที่ห้าห้าธันวา
ฮึ
คันนี้มัน ตัดไปประมาณสามเดือนนะ
อ๋อ
แต่ว่ามันค่อมกันคนละปีแต่ว่ามันก็ไล่ๆกัน
ยังเป็นปีสิบหกคือเก่า
อ่าที่ผมก็กัน มันไม่ได้มันไม่ค่อยได้เกี่ยวดอก
ไปยัง
ก็เพราะว่าไอ้บอมันไม่ได้รับงานหลายเนาะแล้วไอ้เกี่ยวแต่ ปีนึงกับประมาณนี้ก็มือเองเขาไอ้เล็กหน่อยมันเกี่ยวกัน
ผมเราบ่เคยบ่เคยเห็นอยู่นี่จักเที่ยนะ ผมมาเกี่ยวอยู่อันสมปอยดูดูมาคุปีเลย
ก็ มันเขาไปประคำหมังเพราะมันไม่ได้อยู่กับที่นะ
อ๋อ ครับ
มันไม่ได้งานเนี่ยมันแลนนะเรารถสองคันตำรวจมุนิธิตลาด
โดด <laughs> งานโดด
เอองานงานพอปีซอยน้อง เพิ่งแต่ว่ามันไม่ค่อยสู้ไปอย่าง
จังหวะสภาพข้อสภาพหยังมันยังสดอยู่
เออขนาดว่าบ่ค่อยได้เห็นหยังกันที่นี่เปลี่ยนแต่ละเรื่องมันไอ้เปลี่ยนแต่ฝีมือคือ
นั่นแหละ
รถมันบ่ค่อยได้ใช้
ถอยรถให้น้องไปก่อนหวะ ดูโซ่ นี่กินแก้มนะครับนี่ เห็นครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีครับ มันต้องดูว่าเออ ข้างขวาก็กินนะครับเดี๋ยวไปดูข้างซ้ายบ้างจะเป็นไงกินไหม ข้างนี้ก็กินแก้มครับนี่ ดูครับ แต่กินเท่าๆกันครับ ไม่ธรรมดานะน้องนุ่นนี่ แต่ก็หลายเจ้าก็เอาจะเอาไปเปลี่ยนนะครับที่ผมไปถ่ายก็ จะเอาไปเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเป็นท่อมุด ท่อมุดถังครับ แบบนี้นี่ บอกก่อนนะครับว่า อันนี้ไม่ได้ตินะครับเป็นความรู้นะครับผมก็เคยโดนมาครับ กิ่งไม้ครับเวลา เวลามันถอยอยู่บนเทรลเลอร์ครับกิ่งไม้มันจะยื่นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วท่อตัวนี้ครับต้องระวังหนักๆเลยครับ เอ่อของเพื่อนก็ท่อพับไปแล้วครับชนกิ่งไม้ครับเพราะว่า ฝั่งนี้มันจะอยู่ซ้ายของถนนครับแล้วกิ่งไม้มันจะยื่นไปครับ กิ่งไม้มันจะเกาะครับ มันจะเกาะ ก็คันที่อยู่พิจิตรที่ผมไปรีวิวเขาก็บอกมีปัญหาโดนมาเหมือนกันครับ อันนี้ต้องใครมีก็ไม่ใช่ว่าเราจะติครับต้องระวังเป็นพิเศษครับเวลาเคลื่อนย้ายรถ ข้อเสียของมันครับ ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้อันตรายครับ ดันเข้าไปจริงไอ้ท่อนี้ครับบิดเลยนะครับ แต่ถ้า วางพาดไปนี้ก็จะดีไปอีกหน่อยนึงก็ปลอดภัย แต่ว่ามันเกะกะพื้นที่ครับ อันนี้เป็นท่อ เป็นกระบอกยิงครับยกยกแล้วก็สวิงเหวี่ยง แต่ก็ที่เขานิยมเป็นท่อน้ำพุก็ ตรงนี้จุดนี้มีส่วนนะครับมีส่วนว่าทำไมเขาเปลี่ยน ก็ยังว่าครับรถไม่ค่อยได้ใช้งานมากนี่ ปานเจริญการช่างครับ ไม่ธรรมดาเลยน้องนุ่น เป็นเจนุ่นได้สบายครับ ก็ยังว่าครับขนาดเขามีขนาดนี้น้องยังขยัน ทำทุกอย่างครับ ทำงานทุกอย่างที่พ่อแม่ทำ แล้วก็เรียนด้วย ขายของออนไลน์ด้วยอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ